สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่จะมาทำ Squishy Tag อีกแล้วนะคะ Squishy Tag อันนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า Valentine Squishy Tag นี่ ซึ่งเมื่อวานมีเกริ่นนำกันไปบ้างแล้วนะคะ ท้าโดยน้องแป้ง underscore squishy หรือว่ามี underscore ป่ะไม่แน่ใจเนาะ ใน YouTube นี่แหละค่ะ ก็ Happy Valentine Day สำหรับน้องๆทุกๆคนที่ชมคลิปอยู่ด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่บนนี้เนี่ยก็คือสกุชี่สีชมพูที่พี่คัดเลือกมาเพื่อที่จะทำเป็น อุ้ยทำเป็น Valentine Squishy Tag นะคะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ก็คือว่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์น้องๆก็แบบ เออมีคำท้าอะไรเกิดขึ้นมากมาย สำหรับบางคนที่มาท้านะคะ ถ้าพี่ไม่ได้ทำแบบมันไม่ไม่ได้แปลว่าแบบว่าจะไม่ทำนะ คือท้ามาเยอะแล้วพี่แบบช้าไง เออ พี่แบบ กว่าจะหาสกุชชี่นั่นนู่นนี่ หรือแบบกิจวัตรประจำวันมันแบบมันบางทีมันก็ไม่ได้เนาะ ดูลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีเวลาว่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> ไอตอนว่างตอนกลางวันก็แบบต้องทำอย่างอื่นนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ สกุชชี่ที่เหมาะกับวันวาเลนไทน์นะคะ เอ่อ ก็ต้องเป็นอันนี้เลยเลย ปริง นี่นะ อ๋อ ตอนนี้พี่ไม่ได้ใช้แอป อะไรนะ วีโมถ่ายแล้วนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามัน ภาพมันแบบบางอันมันเป็นแบบยังไงบอกไม่ถูก อุ้ย หล่น หล่นได้ไงล่ะจ๊ะ อ่า โอเค อันนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตแครกเกอร์บาร์ Hello Kitty เป็นอันนี้รุ่น rare นะคะ ไม่ใช่รุ่นที่เพิ่งผลิตนะ นี่เป็น tag เอ้ย ลายเส้นด้านหลังนะ ของปี สองพันเก้า นะคะ พี่ขออนุญาตไม่แกะแพ็กเกจนะ เพราะว่ามันห่อยาก นุ่ม slow ดู แล้วก็ crack ได้ ไม่ค่อย crack เท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยเอามา crack เท่าไหร่ กลัว นี่นะคะ มีทั้งหมดสามสีแหละค่ะ โอ้นี่ชิ้นแรกปาไปสองนาทีแล้วอะ โอเค ก็คืออันนี้คือเหมาะกับวาเลนไทน์ เพราะเราก็ต้องให้ช็อกโกแลตใช่ปะ ให้ช็อกโกแลตกันแต่เป็นสีชมพู โอเค ต่อมานะคะ สกุชี่ห้าชิ้นที่เป็นสีชมพู อันแรกเลย อันนี้ไม่ได้เอาแพ็กเกจมานะ แพ็กเกจอยู่ชั้นล่าง อันนี้เป็นขวดนมไอบลูม ชิ้นนี้ซื้อมือสองมา ราคาถูกมาก จริงๆ แต่ก็มีแบบเนี้ย มี defect บ้าง แต่ราคาถือว่ารับได้ กลิ่นก็ยังหอมอยู่ นะคะ โอเค ชิ้นที่สองก็คือ ชิ้นที่สองก็โอ้ย หล่นจังเลย ไว้ข้างล่างก็ได้ โอ้ย ชิ้นที่สองนะ ก็คือนี่เลยค่ะ เค้ก ไม่วางแล้ว เค้ก อาโอยาม่า shortcake สีชมพู เวิร์นเวอร์เวอร์วังอลังการ ไม่อยากบีบมากนะ โอเค ชิ้นที่สามนะคะ ก็เป็นนี่เลยค่ะ วาฟเฟิลอาโอยามะโตเกียว สีชมพู ตำหนิก็ตามสภาพ อ่า ชิ้นที่สี่นะคะ โดนัทไอบลูม อันนี้ก็ตำหนิเยอะ ซื้อมือหนึ่งนะ แต่ตำหนิแบบ แพ็กเกจอยู่ด้านล่าง ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เอาออกมาเล่นเท่าไหร่ แต่ตำหนิเยอะ อืม ชิ้นที่ห้า ชิ้นสุดท้ายนะคะ นี่ ก็เป็นครีมพัฟ Hello Kitty ที่ออกมาใหม่ หอมหึ่งมาก นะจ๊ะ ปี สองพันสิบหก หอมมากลายเส้น หอมแล้วก็สโลว์มากด้วยจริงๆ นะคะ โอเค แล้วก็คำถามที่สามนะคะ สกุชชี่ชิ้นไหนที่จะให้กับคนรัก ขอเป็นอันนี้ เออ นี่นะคะ อ่า เหตุผลทำไมถึงเอา I love Peach Big อันนี้มา เนื่องจากว่านี่ไง มันเหมือนหัวใจ หัวใจก้อนใหญ่มาก เห็นปะ ให้ไปเลยทั้งใจจ้า ก้อนใหญ่ด้วย <laughs> นุ่มสโลหอมฟรุ้งฟริ้งนี่นะ หัวใจ เอาละค่ะ อ๋อ ยังไม่สุดท้ายเนาะ คำถามที่สี่ สกุชชี่ชิ้นไหนที่ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็เป็นชิ้นนี้นะ ก็เป็นชิ้นนี้ค่ะ ลาเต้ เอ่อ Hello Kitty ลาเต้นะคะ เป็นถ้วยกาแฟ Hello Kitty ก็สีชมพู เวอร์วังอลังการ อบอุ่นเพราะว่าล่ะ เพราะว่ากาแฟร้อนไงจ๊ะ นะ นุ่มสโลอยู่ อันนี้ก็มีสามสีนะคะ ครบสี ของปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไม่ใช่รุ่นรีโปรนะ นะคะ และคำถามสุดท้ายน้องเขาเพิ่งเพิ่มมานะคะ ก็คือว่าสกุชี่สีชมพู ชิ้นไหนที่พี่ชอบมากที่สุด ตอนนี้นะคะ ยกให้เป็นเจ้านี่เลย อีกแล้วครับท่าน Squishy Hello Kitty Donut รุ่นปี สองพันสิบหก สตรอเบอรี่ สโล แพ็กเกจน่ารัก ใครจะไม่ชอบล่ะใช่ปะ เออ แล้วพี่ปกติพี่ก็เป็นคนชอบ โดนัทคิตตี้ด้วยเนาะ ก็เลยยกให้อันนี้เป็นชิ้นสีชมพูที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็จบ Squishy Tag อันนี้ไปแล้วนะ Valentine Squishy tag ก็ใครๆอยากทำก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องแป้ง Squishy ที่มาท้าพี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ